คนที่มีอิทธิพลในใจคุณ เขากำลังรู้สึกกับคุณอย่างไรคะ มาให้พี่ไพ่ช่วยบอกนะคะ คนที่มีอิทธิพลในใจคุณ เขากำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณอยู่คะ อืม ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดเพราะคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันมี บาดแผล มีความทรงจำที่เจ็บปวด เขากำลังพยายามเยียวยาจิตจิตใจตัวเองอยู่นะคะ เขาอยากให้ทุกอย่าง เป็นไปอย่าง ตรงไปตรงมา อยากให้ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขา มีความชัดเจนมากขึ้น เขาไม่อยากเจ็บปวดอย่างเดิมอย่างที่เป็นอยู่ ตอนนี้เขาได้แต่นึกถึงคุณ นึกถึงสิ่งที่คุณทำให้เขา สิ่งที่คุณพยายามทุ่มเท ตอนนี้มันงอกงามอยู่ในใจเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก เพียงแต่เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออก เขาค่อนข้างชัดเจนกับคุณนะคะ แม้ว่าจริงๆ เขาจะแสดงออก หรือไม่ก็ตาม แต่ในใจเขา เขาค่อนข้างชัดเจน ว่า คุณคือที่หนึ่งสำหรับเขานะคะ เร็วๆนี้เขาจะพยายามติดต่อมาหาคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณคือคนสำคัญในใจเขา เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณอย่างมาก แน่นอนค่ะเร็วๆนี้เขาจะเข้ามาหาคุณแน่นอน เพราะสิ่งที่เขาเจ็บปวดจากคุณไป เขาเก็บไว้ไม่ได้แล้วนะคะ เขาอยากที่จะมาคุยมาเคลียร์ มาบอกความรู้สึกให้คุณได้รู้ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไร นี่คือความในใจของคนที่มีอิทธิพลในใจคุณนะคะ มาลองดูพี่ไพ่ Key of Life จะนำทางนำแสงสว่าง มีคำแนะนำอย่างไรให้คุณบ้างนะคะ ขอให้คุณเป็นคนแบบที่คุณเป็นนี้ มีคุณธรรมในใจ ตรงไปตรงมา มองเห็นแต่แง่ดีของสิ่งอื่นๆ นี่คือสิ่งที่เขา มองคุณอยู่นะคะ เขาจึงประทับใจในตัวคุณ อย่างมาก และเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ ติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะ